สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่าโช๊คอัพเนี่ยมีกี่ประเภทคร่าวๆณทุกวันนี้นะครับผมต้องเท้าความก่อนครับว่าหลายๆท่านเนี่ยทักเข้ามามีข้อสงสัยเยอะมากครับว่าตัวโช๊คอัพมีกี่ประเภทของ Ozy เนี่ยเป็นโช๊คอัพประเภทไหนนะครับผมโช๊คอัพหลักๆทุกวันนี้นะครับผมมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะครับผมเริ่มต้นด้วยตัวระบบแรกเองเนี่ยคือระบบ twin tube หรือโช้คแบบ 2 กระบอกโช้คระบบตัวนี้นะครับสามารถพบเจอได้ที่เป็นติดรถจากโรงงาน มีกระบอกภายในนะครับผมหรือเขาเรียกว่าเป็น working tube แล้วก็มีกระบอกนอกนะครับผมที่เป็นตัวหน้าที่ไว้ถ่ายโอนน้ำมันระหว่างห้องในและก็ห้องนอกนะครับข้อแตกต่างระหว่าง twin tube กับ monotube นะครับผมก็คือว่าโช้คอัพระบบ monotube เนี่ยจะเป็นกระบอกเดี่ยว มีห้องแก๊ส มีวาล์วอยู่ในตัวกระบอกเดียวกันเลย แต่ในขณะที่ของ twin tube เนี่ยโดยส่วนมากแล้วนะครับจะเป็นโช้คอัพระบบน้ำมัน 2 กระบอก หรือบางเจ้าอาจจะมีเป็นมีแก๊สกึ่งน้ำมันด้วย แต่ลักษณะคร่าวๆของตัว 2 ระบบนี้นะครับผมเมื่อการใช้งานเป็นระยะเวลานานตัวระบบ monotube นะครับด้วยความที่ว่ามันมีกระบอกเดี่ยว และมีห้องวาล์วอยู่ในกระบอกเดี่ยวทำให้การเกิด aeration หรือว่าตัวฟองอากาศในโช้คเนี่ยเกิดได้ยากกว่านะครับผมในขณะที่ twin tube เองเนี่ยหากใช้งานเป็นระยะเวลานาน จะทำให้รู้สึกว่าจาก feeling ของเดิมที่รู้สึกว่ามันนุ่มแน่นทำให้อาการความนุ่มตรงนี้หายไป อาการเหล่านี้ครับเกิดขึ้นจากระบบ twin tube นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฟองอากาศมากกว่า monotube เนื่องจากว่าน้ำมันในกระบอกในเนี่ยกับในกระบอกนอกมันถูกการถ่ายโอนไปมานะครับผม monotube กับ twin tube เนี่ยอย่างที่ผมอธิบายไปว่าโช้คอัพระบบ monotube เนี่ยเป็นแก๊สกึ่งน้ำมันโดยส่วนมาก แล้ว twin tube เนี่ยถ้าเป็นของ OEM เนี่ยโดยส่วนมากจะใช้เป็นระบบน้ำมันนะครับผมอาจจะมีแก๊สบ้างแต่ว่าอาจจะเป็นส่วนน้อย ซึ่งในกรณีนี้ครับหลาย ๆ ท่านอาจจะงงว่าอ้าวแล้วเรื่องของระบบแก๊สเนี่ยมันเข้ามามีผลกระทบอะไรไงต่อ feeling ล่ะ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องตัวระบบช่วงล่างล่ะ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวระบบแก๊สที่อยู่ในระบบ monotube นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดอาการเกิดฟองอากาศในน้ำมันที่สามารถเกิดในกระบอกโช้คได้ ฟองอากาศในน้ำมันส่งผลกระทบต่อสมรรถนะยังไง ผมจะอธิบายให้ครับ ปกติแล้วน้ำมันต้องมีคุณสมบัติในการทนความร้อนสูง หมายความว่าเวลาใช้งานผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าเวลาเราขับไปต่างจังหวัดใช่ไหมครับผมด้วยความที่ว่าในขณะที่รถกำลังขับอยู่เนี่ยโช๊คอัพจะมีการทำงานยืดหดตลอดเวลา ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเกิดฟองอากาศในกระบอกโช้คเนี่ยมันจะทำให้ feeling ของโช้คเนี่ยเพี้ยนไปอาการเหล่านี้เราเรียกว่าอาการ fade ของน้ำมัน ถ้าเปรียบเทียบระหว่าง twin tube กับ monotube เนี่ย monotube เองเปอร์เซ็นต์การเกิดฟองน้ำมันเนี่ยน้อยกว่า twin tube ซึ่งทำให้ feeling ของ monotube เนี่ยโดยรวมเนี่ยจะดีกว่า คราวนี้มาส่วนของเรื่องโช๊คอัพของ Ozy เนี่ยมี กี่แบบนะครับผมต้องบอกก่อนว่าสินค้าของ Ozy นะครับผมทุกรุ่นเนี่ยเริ่มต้นพื้นฐานมาจากโช้คอัพระบบ monotube สินค้าตัวแรกนะครับที่ผมแนะนำก็คือว่าเป็น Ozy monotube แบบปรับไม่ได้ครับซึ่งระบบตัวนี้เนี่ยเราทำออกมาเพื่อรองรับการใช้งานสำหรับสมรรถนะสูง ในตัวส่วนของโช้คอัพ monotube แบบปรับไม่ได้นะครับตัวนี้ก็คือสามารถที่จะ plug and play ได้เลยครับใส่กับรถได้เลย มีรองรับหลากหลายรุ่นนะครับมาในส่วนตัวที่ 2 เป็นโช้คอัพแบบปรับได้ 32 ระดับ ตัวนี้เองก็เป็นระบบ monotube เหมือนกันกระบอกเดียว แต่สิ่งที่เพิ่มมาจากตัวที่ปรับระดับไม่ได้ก็คือว่าตัวโช้คนี้นะครับสามารถปรับนุ่มแข็งได้ถึง 32 เบอร์นะครับผมเปรียบเสมือนว่าเราพกโช้ค 32 ต้นอยู่ในต้นเดียว รองรับการใช้งานหลากหลายรูปแบบนะครับในส่วนตัวที่ 3 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สมรรถนะดีสุดของเรานะครับคือ Ozy Subtank Performance Series นะครับปรับได้ 32 ระดับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ต่อยอดมาจาก monotube หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วตัวระบบ sub tank เนี่ยการที่มีสายต่อออกมาและมีห้องแก๊สแยกเนี่ยมันดีกว่ายังไง ผมต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าระบบ monotube เนี่ย ด้วยความที่ว่าโช้คอัพเนี่ยเป็นกระบอกเดี่ยวใช่ไหมครับแล้วมีห้องแก๊สอยู่ภายในกระบอกเดี่ยว เวลาสมมุติผมยกตัวอย่าง ถ้ารถคันไหนที่มีการใช้งานแบบว่านั่งเต็มคัน ข้อจำกัดของ monotube เนี่ยดีกว่า twin tube ไหมดีกว่าครับ แต่ว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บางประเภท ตรงที่ว่าถ้ารถคันนั้นมีการบรรทุกแบบ full load นะครับ ด้วยความที่ว่า monotube เนี่ยมีห้องแก๊สอยู่ภายในกระบอกเดียวกัน ระยะโช้คระยะ stroke การยืดหดเนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับตัวรุ่น sub tank นะครับ ในขณะตัวที่รุ่น sub tank เนี่ยด้วยความที่ว่าห้องแก๊สเนี่ยถูกย้ายออกมาที่ลูกเล็กทำให้กระบอกหลักเนี่ยมีปริมาตรน้ำมันเต็มกระบอกเลย ปริมาตรน้ำมันที่เต็มกระบอกของโช้ค sub tank ดีกว่ายังไง ดีกว่าตรงที่ว่าการเก็บรอยต่อของถนนนะครับผมจะไม่รู้สึกว่ากระแทกสะเทือนท้อง และมาในส่วนของค่าใช้จ่ายของโช้คอัพระหว่าง 2 ระบบนี้นะครับว่าระบบไหนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายสูงกว่ากัน ผมต้องบอกก่อนว่าโดยปกติแล้วระบบโช้คอัพ monotube นะครับจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงกว่า twin tube เนื่องด้วยของวัสดุ เนื่องด้วยของระบบโช้คอัพที่ทำออกมารองรับการใช้งานที่เป็นสมรรถนะนะครับผมและมาในส่วนของแหนบกับสปริงนะครับผมหน้าที่ของแหนบกับสปริงหลักๆ แล้วเนี่ยก็คือถูกออกแบบมาเพื่อการบรรทุกการใช้งานสำหรับบางประเภทเนี่ยลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ได้ใช้งานบรรทุกซะเยอะ แต่ว่าเน้นเป็นการโดยสารในลักษณะตัวนี้นะครับผมทาง Ozy เองเนี่ยเราก็มีสปริงกับแหนบเนี่ยมารองรับการใช้งานที่หลากหลายนะครับผมไม่ว่าโจทย์ของคุณจะเป็นยกสูง หรือว่าต้องการสมรรถนะในส่วนไหน ไม่ว่าจะนุ่ม หรือไม่ว่าจะขับเร็วขับหนึบเนี่ยเราก็สามารถที่จะจัดสเปคตามความต้องการของลูกค้าได้นะครับผมเพียงแค่ทักเข้ามาคุยกับเราก่อน แล้วในส่วนของเรื่องสปริงกับแหนบนะครับผมจะแนะนำว่าติดตั้งโช้คใช่ไหมครับผมไม่ว่าลูกค้าจะใช้โช้คของเจ้าไหนเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าให้ใช้สปริงกับแหนบคู่เซตของเขาผมต้องอธิบายก่อนว่าตัวสินค้าของ Ozy เองเนี่ยครับผมเรามีการ ออกแบบมาเพื่อให้โช๊คอัพสปริงกับแหนบเนี่ยทำงานด้วยกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด และสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังตัดสินใจกำลังจะเปลี่ยนช่วงล่างสักชุดเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถาม ทักเข้ามาปรึกษากับเราได้นะครับผมที่ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่เราขึ้นข้างล่างนี้นะครับ สินค้าของ Ozy ทุกชิ้นนะครับมีอะไหล่รองรับการถอดซ่อม หลังจากที่ใช้หมดประกันแล้ว เรายังมีwarranty เราจะมีบริการ reval หลังจากนั้นอีกนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมงาน และเพื่อให้ทีมงานคลอดคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะครับผมสามารถคอมเมนต์มาหาเราได้เลยนะครับ ผมขออนุญาตฝากไว้กับแบรนด์ Ozy suspensions รู้จริงเรื่องช่วงล่างปรับแต่งด้วยความรู้สึก สวัสดีครับ